สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานทนายกฤษดานะครับ จะมาพบกับหัวข้อที่ว่าการฟ้องชู้นะครับ การฟ้องชู้เนี่ยจะทำได้ทั้งฟ้องชู้โดยไม่ฟ้องหย่าหรือฟ้องหย่าและฟ้องชู้ไปในคดีเดียวกันนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยทีมงานทนายกฤษดานะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับการฟ้องชู้โดยที่ไม่ฟ้องหย่านะครับ การฟ้องชู้โดยไม่ฟ้องหย่าเนี่ยเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคสองนะครับ ที่บอกว่า สามีหรือภรรยาเนี่ยนะครับจะสามารถเรียกค่าทดแทนจาก บุคคลอื่นที่เปิดเผยความสัมพันธ์ในทำนองชู้สาวหรือล่วงเกิน ภรรยาในทำนองชู้สาว จากชายอื่นได้นะครับตอนนี้ศาลที่รับพิจารณาหรือรับดำเนินคดีนะครับก็จะเป็นศาลเยาวชนหรือครอบครัวนะครับ ที่อยู่ในสอง ที่ก็คือสถานที่มูลคดีเกิดก็คือสถานที่ที่เปิดเผยความสัมพันธ์กันนะครับหรือจะเป็นภูมิลำเนาจำเลยนะครับ อ่ะตอนนี้อะไรคือการเปิดเผยความสัมพันธ์ในทำนองชู้สาวอาทิเช่น โพสต์รูปลงโซเชียลโดยลักษณะจับมือถือแขนเดินไปไหนมาไหนเปิดเผยต่อบุคคลทั่วไปในทำนองชู้สาวถึงจะสามารถ ฟ้องร้องเรียกค่าทดแทนได้นะครับตอนนี้ ข้อคำถามที่ว่าการลักกินขโมยกินหรือการอยู่กินแบบหลบๆซ่อนๆเนี่ยสามารถ ฟ้องร้องเรียกค่าทดแทนได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้ ถ้าท่านจะฟ้องชู้โดยไม่ฟ้องหย่าเนี่ยหากตัวจำเลยนะครับหรือหญิงชู้นะครับ ไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ในลักษณะต่อบุคคลทั่วไปในทำนองชู้สาวเนี่ย ท่านจะไม่สามารถ ฟ้องร้องหรือเรียกค่าทดแทนได้นะครับแต่ท่านสามารถฟ้องหย่า และก็ เรียกค่าทดแทนจากหญิงชู้ได้นะครับแต่เป็นการฟ้องตามมาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคหนึ่ง ตอนนี้นะครับ ศาลจะให้จำนวนค่าทดแทนแค่ไหนเพียงใดเนี่ย เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับวางหลักในทำนองที่ว่าศาลจะพิจารณาจากหนึ่งฐานะหน้าตาทางสังคมนะครับสองความเจ็บช้ำน้ำใจนะครับสามระยะเวลาที่ต่อเนื่องเรื่องกันมานะครับ ก็เป็นประเด็นหลักๆนะครับตอนนี้อายุความในการฟ้องร้องเนี่ยจะต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่รู้นะครับหรือควรรู้มูลเหตุแห่งการเป็นชู้หรือมีชู้นะครับ ตอนนี้คำถามที่ว่า หากการเป็นชู้หรือมีชู้เนี่ยกระทำต่อเนื่องเรื่องกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ นับวันไหนเป็นวันเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ก็คือ มีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ วางหลักว่าหาก เป็นกรณีที่การ เป็นชู้หรือการมีชู้หรือการเปิดเผยความสัมพันธ์ในทำนองชู้สาวเนี่ยกระทำต่อเนื่องเรื่องกันมานะครับ ให้นับวันสุดท้ายของการเป็นชู้หรือการมีชู้นะครับ หากยุติความสัมพันธ์กันมาแล้วเกินกว่าหนึ่งปีสามารถฟ้องร้องได้ไหมนะครับ ตรงนี้ ตัวภรรยาหลวงหรือสามีนะครับ สามารถฟ้องร้องได้ แต่การต่อสู้เรื่องอายุความนะครับ เป็นข้ออ้างของจำเลยนะครับ หากมีความประสงค์ที่จะต้องการฟ้องร้องชู้นะครับ หรือเรียกค่าทดแทนนะครับ สามารถติดต่อทีมงานทนายกฤษดาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด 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 สาม นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท lawyer dot in dot th นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ